อันนี้ มีโปรอะไรบ้างครับตอนนี้
อ๋อฟินอันนี้นะคะเริ่มต้นฟรีดาวน์เลยผ่อนเดือนละ1,700จ่ายอะไรเลยเอาแบบประชาชนมา ออกได้เลย
ไม่ต้องมีดาวแค่มีเราก็พอ
ไม่ต้องมีดาวน์ <laughs> ค่ะแล้วก็มีตะกร้าหน้ากันลายด้วยหมวกกันน็อกตรงรุ่นด้วย
ตะกร้าหน้า ตะกร้าหน้าอันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
มัน
เป็นของตรงรุ่นฟินเลย
อ๋อตรงรุ่นเลย
ใช่ของแท้
แต่ใบมันจะเล็กไปหน่อยครับมันใส่ความรักของผมได้ไม่พอหรอกครับ แค่รักคุณก็เท่าฟ้าแล้ว
<laughs>
อ่ะมีอะไรอีกครับ
ค่ะตะกร้าหน้ากันลายหมวกกันน็อกฟินด้วยค่ะ
มีหมวกกันน็อกมีคนค้ำต้องมีคนค้ำไหม
ไม่ต้องใช้คนค้ำเลย
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ไม่ต้องใช้คนค้ำ
ดีอะครับเพราะว่าถ้า คือถ้าเป็นผมอะผมก็ไม่อยากเป็นคนค้ำหรอกครับ
ค่ะ
อยากเป็นคนของคุณมากกว่า
<laughs> มันเยอะเยอะเยอะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
อันถัดมานี้ฟินเหมือนกันเลยโปรโมชั่นเดียวกันแต่ตัวนี้เป็นตัวท็อปล้อแม็กทอง
ครับผม ครับ อ่า
ได้ล้อแม็กทองไม่ต้องไปเปลี่ยนเอง เดิม
ได้ข่าวว่ามีประกันรถหาย
ๆตัวฟินเนี่ยรับประกัน5ปีแบบไม่จำกัดระยะทางด้วยออกก็ฟรีจดทะเบียนพรบประกันรถหายให้ด้วย
อืม โอ้ ประกันรถหาย
ฟรีให้หมด
แล้วมีประกันใจหายได้คืนไหมครับ
พร้อมรถหายนะ
รุ่นนี้เขาบอกประหยัดน้ำมัน
<laughs> ใช่เปลี่ยนน้ำมันมาก
อ๋อไม่ต้องอย่างนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเติมน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่
กังวลเรื่องเติมใจให้กันก็พอ
อ่าถูกต้อง <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องเติมใจเพราะว่าเติมให้กันตลอดแล้ว
ครับ นี่ โห ดีขนาดนี้ถ้าออกรถคันนี้ฟรีคนซ้อนไหมครับ
อุ้ยไม่ฟรีอะสิ
เอาไม่ฟรีด้วยเหรอ เอามีอะไรอีกมีอะไรอีกครับ
Exciter ค่ะตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่2,500
ครับผม ฟรีดาวน์ผ่อน2,500อุ้ยสีชมพู
ทิ้งไฟจัด สีส้ม
อ้าวเหรอ
อะไรก็เป็นสีชมพู
ใช่ สงสัยความรักเข้าตาแต่ถ้าคุณมองมายิ่งเข้าใจ
อันนี้ก็ฟรีจดทะเบียนพรบประกันรถหายด้วยก็ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยเหมือนกัน
ครับ อืม
ใช่ ง่ายๆไม่ต้องใช้คนค้ำด้วย
โหที่นี่ดีจังเลยครับรับจบทุกอย่างอ่ะ
รับจบทุกรุ่น
อืมดูแลดีอย่างนี้เอาหัวใจผมไปดูแลด้วยไหมครับ
ใช่ ดูแลอยู่แล้ว
โอ้อ่ะทิ้งท้ายหน่อยครับแนะนำหน่อยที่นี่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์ YAMAHA บุญมียานยนต์
อ้าวไม่ใช่ที่รักเหรอครับ เอาใหม่เอาใหม่ที่ไหน
จะไปต่อไม่จะไปต่อไม่เป็นละอยู่กันที่ศูนย์
ที่ไหนครับ
YAMAHA บุญมียานยนต์สาขานิมิตใหม่ซอย7/1ค่ะ
ครับ
ใช่ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นไหนสปอร์ตออโต้เกียร์จัดให้หมดมีโปรทุกคันนะคะ
โอเคขอบคุณครับ